มากๆครับพี่ชาย Happy Birthday
เหมือนกัน โชคดี มีความสุขเยอะๆ
Happy Birthday นะครับผมคุณซีนะครับที่รักนะครับผมคุณพฤกษ์ก็ <laughs> ปีนี้เลข3แล้วนะครับ ก็ ขอให้เป็นเลข3ที่แข็งแรงมั่นคงนะครับผม แล้วก็ปีหน้าแม็กก็จะตามไปเองนะครับ แล้วยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอให้เป็นซีที่น่ารักนะ แล้วก็เป็นซีที่เก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอแบบนี้ไปตลอดนะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขมากนะ แล้วก็ทำสิ่งไรก็ประสบความสำเร็จมากกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผมไม่มีอุปสรรคติดขัดอะไรเลย Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday นะครับป๊าป๊าซีครับ เนื่องในโอกาสวันเกิดของป๊าป๊านะครับผมเบบีก็ขออวยพรให้ป๊าป๊านะครับมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้ป๊าป๊ามีความสุขในทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะครับผมตอนนี้ป๊าป๊าก็ ก้าวเข้าสู่วัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับผมก็ วัย 30กำลังยังแจ๋วนะครับผมก็ แต่สุขแต่ป๊าป๊าก็ยังฟิตปึงปังเหมือนเดิมนะครับผมแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับขอให้ป๊าป๊ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณป๊าป๊าที่คอยดูแลเบบีมาตั้งแต่เบบียังเป็นเด็กน้อยๆอยู่เลยนะครับผมจะเป็นเด็กน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ดื้อไม่ซนนะครับผมก็ ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขแล้วก็ เต็มที่กับงานกับโชว์ในวันนี้นะครับผม
Hi Happy Birthday นะครับพี่ซีก็ขอให้วันนี้พี่ซีมีความสุขมากๆนะครับผมก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ก็ขอให้ซีฟรุตขายดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอให้ยอดขายปังๆไปต่างประเทศเยอะๆเลยนะครับผมก็ขอให้หล่อไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมรีบไปตอนนี้คือต้องวิ่งละตามไม่ทัน ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับพี่ซี
Happy Birthday พี่ซีครับตอนนี้พี่ซีเนี่ยก็ได้โตขึ้นอีก1 ปีแล้วนะครับ ขอให้พี่ซีเนี่ยมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆหล่อๆนะครับ ขอให้พี่ซีเนี่ยอยากทำอะไรในอนาคตก็ ขอให้พี่ซีทำได้เลยครับ เพราะเราเนี่ยพร้อมที่ support พี่ซีอยู่แล้ว แล้วก็ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะพาพี่ซีไปเที่ยวโคจรที่ดวงดาวแถวนี้เลยนะครับ ก็ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday ครับพี่พฤกษ์ก็ขอให้พี่พฤกษ์มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็สมหวังทุกอย่างนะครับพี่เน็ตรู้ว่าพี่เหนื่อยนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้พี่พฤกษ์ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่ผมรู้ว่าพี่ทำได้อยู่แล้วเพราะพี่เป็นคนเก่งนะครับผมก็ขอให้พี่พฤกษ์ผ่านทุกอย่างไปด้วยดีนะครับผมมีอะไรก็ปรึกษาเน็ตได้นะครับพี่แล้วก็ไว้เน็ตว่างๆหรือพี่ว่างๆตรงกันเราไปหาอะไรรับประทานด้วยกันนะครับพี่แล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับพี่ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะครับพี่ซีก็ขอให้พี่ซี มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นคนเก่งรอบด้านแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับพี่ที่มีคนรักเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าอายุอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าความหล่อความเท่ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to เฮีย Happy birthday ครับคุณเฮีย ปีนี้ก็ วันนี้วันที่ 10 กันยาครับเฮียก็ครบรอบ 30 แล้ว แต่ว่า 30 ยังไม่แก่ครับ 30 ยังแจ๋วตามชื่อเพลงที่เฮียร้องเลยวันนี้ครับ แจ๋วมากๆแล้วก็แซ่บมากด้วยครับโชว์ของเฮียด้วย วันนี้วันที่ 9 นี่นะ ใช่ไหมใช่ครับ แต่ว่าเผื่อวันที่ 10 ไง ใช่ก็วันนี้หนูมาดูเฮียซ้อมโชว์แล้วแบบเต็มๆเลยบอกเลยว่าดีครับทำดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่าแบบเฮียก็ซ้อมหนักมากๆช่วงที่ผ่านมาครับเฮียแบบตั้งใจมากๆหนูก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย แล้ววันนี้เฮียก็หนูก็ได้เห็นเฮียทำออกมาแล้ว มันดีมากๆคิดว่าเฮียน่าจะ มีความสุขมากๆเหมือนกันหนูก็มีความสุขกับเฮียด้วยเหมือนกันครับ หนูอยากจะให้เฮียมีความสุขกับหนูแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะแล้วก็ หนูก็ยังอยาก ทำงานกับเฮียแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือที่ผ่านมาเราก็ผ่านอะไรกันมาพอสมควรเลย หนูก็ยังอยากผ่านอะไรกับเฮียแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ไม่อยากไปไหนครับ ก็หวังว่า ปีต่อไปหลังจากนี้หนูก็จะได้มา Happy Birthday เฮียแบบ Happy Birthday เฮียแบบนี้อีกในหลายๆปีทุกๆปีเลยนะครับเฮียด้วยต้องมา Happy Birthday หนูด้วยนะครับ รักเฮียเสมอครับ